คำศัพท์ภาษาอังกฤษ หมวดหมู่อาชีพต่างๆ มีอะไรบ้างนะ มาดูกัน
Police officer ตำรวจ
Soldier ทหาร Doctor หมอ Nurse พยาบาล
Scientist นักวิทยาศาสตร์
Teacher คุณครู
Artist ศิลปิน
Singer นักร้อง Chef แม่ครัว
Farmer ชาวนา
Firefighter นักดับเพลิง
Mechanic ช่างซ่อมรถ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย